ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งฟาร์มเห็ดนะครับที่ บ้านอาบช้างนะครับเป็นหมู่บ้านของบ่าวบ่าวบอยนะครับบ่าวบอยหนองบัวนะครับ คุณแม่ครับเดี๋ยวครับ <laughs> สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่บ่าวบอยนะครับเดี๋ยวก็จะพาเบิ่งนะครับพี่น้อง
จ้า
ไปทางไหนก็นอกคุณแม่
แม่นี่ค่ะแม่สิมาหดเห็ด
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะ พาพี่ๆน้องๆนะครับเบิ่ง อ่าโรงเห็ดนะครับพี่น้อง
เป็นเห็ดมือครอบครัวเนี่ยค่ะ
ครับเห็ดเป็นครอบครัวเห็ดเบิดเกือบหมู่บ้านเลยล่ะครับทุกคนต้องมีมีเห็ดนะครับ
ขี่เข้ามาบ้านเหลียวไปไสก็เห็นแต่หลังคาเห็ด
อ่าครับผมทำมาหมู่บ้านอาบช้างนี่ก็คือ จะมีแต่เห็ดนะครับพี่น้อง อ่าแต่ละหมู่บ้านนะครับ
พวกเขาง่ายเขาข้างนี้ก็ได้เด้อ
อ่าครับผม
แม่สิลากมาทางผิด
อ่าครับเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นก็จะรดน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปเบิ่งเห็ด อันที่เพิ่นเชื้อกำลังเดินนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับ อันนี้ครับเบิดนี่เบิดนี่กับทั้งเบิด เบิดนี่กับทั้งเบิดสี่พันก้อนนะครับพี่น้องครับ สี่พันก้อนก้อนละสี่ก้อนละสิบบาทนะครับ สี่พันก้อนก็เป็นเงินประมาณสี่หมื่นนะครับพี่น้อง อ่าในการลงทุนนะครับ แต่ถ้าสำหรับผู้เริ่มแรกอาจจะเฮ็ดบ่หลาย
จ้าอันนี้พร้อมเปิดแล้วค่ะพร้อมที่สิเปิดแล้วนะคะ
พร้อมเปิดเลยมั้ยครับ
จ้า
คุณแม่สาธิตได้บ่ครับการเปิดเปิดแนวใดที่แบบว่า
อันนี้อันนี้มันเริ่มเต็มแล้วนะคะ
อ่าแม่นบ่
เฮาเฮากระดึงอันนี้นะคะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาก็จะเป็นจังซี่เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้าเข้ามัดนี่ค่ะ
อ๋อเอาแป้งนี่มาแต่ไสครับเนี่ย
อันอันอันแป้งอันปูนขาวท่ากันมดกันแมงซื้อค่ะ
อ๋อปูนขาวอ๋อเฮาต้องใส่พร้อมมันบ่ครับ
จ้า เฮาห้อยห้อยบังนี่ค่ะ
อืมครับก็เป็นเทคนิคในการเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้
จ้า บัดนี้ยามนั้นเฮากระดึงอันนี้ออกก็ซื้อปล่อยเห็ดมันเกิดมาซื่อนะคะ
อ่าดึงตัวนี้ออกบ่
จ้ายามนี้เฮากระดึงสิ
อ่า ทดทดสอบอันนึงครับ
นี่จ้า
อ่าครับผมสาธิตหนึ่งอันนะครับพี่น้อง
จ้ายามนั้นเฮาก็ถอดออกสินะคะ
อ๋อถอดออกนี่นี่กำลังเริ่มนะครับอ๋อการเปิดนี่ก็คือเปิดแบบนี้เห็นไหมครับ
ดึงออกเลย จ้าเปิดให้มันมากก่อนนี่ค่ะ
อ๋อที่
คันอันอันใดมาเง่าเฮาก็ฉีกถุงออกเอามีดอันระบาดเนี่ยค่ะฉีก
ถ้าสมมติว่าอ่าเฮ็ดออกแล้วนะครับเฮาก็เอาถุงออกนะครับ
จ้านี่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 เบิ่งง่ายๆนี่ค่ะ
อันนี้ครับปาดถุงออกเด้อพี่น้อง
นี่คันสมมติว่ามันจังน้อยมือแรกเฮาก็มาฉีกถุงออกค่ะนี่
อ๋อนี่ครับฉีกถุงออกอ๋อนี่เด้ตัวนี้ฉีกแล้ว
จ้าอันนี้ฉีกแล้วอันนี้มันฉีก
โอ้ก็ต้องดูแลอย่างดีตัวนี้ดูแลตลอดเวลานะครับ
แม่น
เอาง่ายๆถ้าตัวใดเกิดแล้วก็ต้องฉีกถุงออกพี่น้องในการเฮ็ดเห็ดนะครับ
ฉีกถุง จ้า กำลังพอรอไปเลยออก
เปิดเปิดนาเห็ดแล้วก็ต้องมาเฮ็ดแนวนี้นะครับอ่านี่ครับคือถ้าเห็ดออกแล้วเพิ่นก็จะตัดถุงออกนะครับตัวนี้ยังอยู่เพิ่นก็เอาไว้ก่อนนะครับ อ่า
คันคันเห็นน้อยๆหลายๆจังสีมากก็สิประมาณ ร้อยสองร้อยกิโลนี่ละค่ะ ลง
โอ้นี่โลงหนึ่งนี่เป็นร้อยโลเด้อพี่น้องเด้อเสาเลี้ยงนะครับสำหรับรอบแรกนะครับ
จ้ะ
รอบแรกนี่ก็โอ้ได้หลายแล้วครับเป็นหมื่นกว่านะครับ
จ้ะเห็ดหัว
เฮ็ดเบิดหมู่บ้านสำหรับบ้านอาบช้าง
นี่ล่ะแม่นเบิดตัวน่ะ แม่นเบิดละค่ะน่ะ
อ่านี่ครับแม่นเบิดมีแต่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เห็ดขอนขาวเนาะบางหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อ่าตัวนี้คุณแม่เพิ่นจะ อ่าทำการ หดน้ำนะครับ
จ้ะเดี๋ยวนี้สมมตินั่งเบิ้งก็บ่ได้
อ่าหด
ยากค่ะบ่ได้ยากหยังดอก
ก็หดแบบนี้เลยนะครับ
จ้า แต่ฮอดนี่สิไปเลยล่ะค่ะ
หดแบบนี้แต่ว่าก็เพิ่นก็เก็บได้เป็นปีเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บได้เป็นปีละ
อ่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับการผสมขี้เลื่อย อ่าการหดน้ำบางท่านเพิ่นก็ อ่าหดข้างบนให้สปริงเกอร์ติดข้างบนเนาะแม่เนาะ
จ้า สปริงเกอร์ลดความร้อนซื้อค่ะ
อ่า ครับ
ฮอดมันก็ต้องฮอดแบบนี้เบิดล่ะ
อ่าครับผมนี่ก็ประมาณนี้แหละครับในการรดน้ำ ก็เป็นวิธีการรดน้ำนะครับพี่น้อง
จ้า
อ่าโอเคครับผมมื้อนี้ครับพร้อมเก็บมือแรงตัวนี้เป็นบ่ครับเนี่ย
จ้าอันนี้หมดเลย
อ่านี่ครับพร้อมเก็บ
บายบายเนี่ยฮะ
อ่าพร้อมเก็บมือแรงนะครับจักหน่อยเนี่ยก็ ตัวนี้มื้อเช้านี่ก็เก็บไปล่าสุดก็สิบโล
จ้า
สิบโลก็เจ็ดร้อยพี่น้อง
จ้า
เช้าละเจ็ดร้อยนะครับแต่ใหม่ๆนี่ก็ได้หลายอยู่พี่น้องใหม่ๆเพิ่นก็เก็บได้ร้อยกิโลนะครับ
จ้าได้ร้อยหกสิบโลนี่
อ่าครับร้อยหกสิบโลกับหมื่นหนึ่งนะครับสำหรับเที่ยวแรกเลย
ถ้าก็ฮอดตรงนี้ล่ะก็ได้
ครับการรดน้ำก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ การดูแล
มันกำลังเกิดทะเลาะเทเลอยู่
อืมครับโอ้กำลังเกิดกันหลายพี่น้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเห็ดขอนขาวพี่น้อง เห็ดขอนขาว
ใส่ในครัวเรือนแต่ละวันรายได้เงินเดือนบ่เหลือ
อ่าครับ
เงินเดือนบ่เหลือบ่แม่นเงินเดือนบ่เบิด
ครับเงินเดือนคล้ายๆกับว่าตัวนี้เป็นอาชีพอาชีพเสริมที่อ่าสำหรับใส่ใจ
จ้า
ในครอบครัวนะครับแต่ว่าเงินที่เป็นประจำนี่ เฮาก็เหลือนะครับยังที่เพิ่นเป็นคู่กันเงินเดือนคู่กับบ่ได้ใส่เนาะ
จ้า บ่ได้ใส่
อ่าครับผม
อัน แต่ว่าถ้าเขาบ่มีเวลาเฮาเฮาก็เฮ็ดวันคอกนึงค่ะแต่ถ้าเฮ็ดหลายนี่เก็บบ่ทันดอก
เก็บบ่ทันแม่นบ่อืมครับครับ
จ้า อันนี้แม่กับหลานไปโรงเรียนส่งมาแล้วกับมาเก็บ
อืม โอ้ครับครับ
นะ แต่ทาแต่เรียกนาเดียวนะผู้เฒ่า
อ่าครับอันนี้เห็ดขอนขาวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเบิ่งเห็ดเห็ดบดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าเฮ็ดบดไปเบิ่งเลยค่ะเดี๋ยวแม่หดแล้วแม่ตามไป
อ่าครับผม อ่าโอเคครับผม
จ้า
ครับบรรยากาศนะครับพี่น้องอ่าโรงเห็ดนะครับ กับเป็นธงหน้าครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้จะเป็นโรงเห็ดนะครับโรงเห็ดอ่าเห็ดบดครับพี่น้องครับเห็ดบด ครับตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังรดน้ำนะครับ อ่ารดน้ำให้มันเป็นหยังครับ
ให้มันมีความชื้นครับ
ทำให้มีความชื้นข้างบนก็จะเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าโรงเรือนนะครับ ตัวที่พร้อมเก็บนี่ เฮาเปิดอากาศออกเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
เก็บมือแรงบ่ครับเนี่ย
ครับเก็บแมลงนี่แหละ
เก็บมือแรงครับ
ตอนนี้
ก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับ ในการเฮ็ดอยู่คือกันนะครับ อ่ามื้อเช้าได้จักโลครับ
เมื่อเช้านี้ได้เจ็ดสิบโลครับ
โลจักบาทครับ
โลละร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเจ็ดสิบโลโอ้พี่น้องแปดพันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เช้าเดียวแปดพันนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งพี่น้องมื้อแลงเพิ่นจะเก็บนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวเขาไปก่อนครับ อ่านี่ครับพี่น้องเห็ดบดขาวไอเห็ดบดนะครับ ครับนี่ก็เข้ามาด้านในนะครับ พี่น้องก็ อ่าจะเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยเห็ดบดนี่ครับพร้อมเก็บนะครับตอนแลง ครับก็สำหรับในการเฮ็ดนะครับ ก็อันดับแรกก็ต้องเตรียมโรงเรือนก่อนนะครับ พี่น้องด้านในก็จะเป็นจังซี่แหละครับก็จะเป็นไม้ไผ่ อ่าเฮ็ดไม้ไผ่พิงไว้นะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นไม้ไผ่เฮ็ดเฉียงเฉียงหน่อยนึงพี่น้อง โอ้หลายหลาย นี่ครับเก็บบ่ทันหรอกเด้อพี่น้อง นะครับเก็บบ่ทันหรอกครับเนี่ยเห็ดมีแต่เห็ดล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดล้วนๆ อ่านี่ครับ ปาด หลายคักนะครับพี่น้อง โล่งเดียว โล่งเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็เดี๋ยวจะไปสอบถามเพิ่นนะครับว่าอ่าโล่งหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่เฮาเห็นอยู่นี่นะครับ ที่ผมพามาชมนี่ อ่าประมาณ จักโลนะครับถ้าเก็บแล้ว ตัวนี้นี่เก็บมือแรงเด้อพี่น้องเด้อ ก็เสียดายนะครับ ที่มาบ่ถึกจังหวะนะครับ เพิ่นเก็บตีสี่พี่น้องก็ ผมมาหกสิบห้าสิบโลนะครับ ขี่รถมาหกสิบโลผมก็ มาบ่ได้นะครับตีสี่นะครับ ผมเลยมาช่วงนี้นะครับ สวยงามครับผมก็ผมมาหนาเฮ็ดอยู่ครับอันนี้ครับแผนกรถนะครับ เพิ่มความชื้น ต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาแม่นบ่ครับเนี่ย ตรง
เป็น แบบเครื่องเครื่องมือแค่นี้ครับ
อ๋อ
ครับน้ำมื้อเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็แลง ตามเวลา
รถ รถเช้าเที่ยงแลงเล่นบ่
ครับผม
โอ้ ต้องให้เพิ่นมีความชื้นนะครับ พี่น้อง ไอ้พ่อจะบอกได้ป่ะครับว่าโลงนี่โลงนี่นี่ประมาณจักโลครับเนี่ย
รอบเดียววะครับ
ครับรอบเดียวรอบแรกเนี่ยครับคิดว่า
ถ้าแม่นรอบเดียวนี่ มันสิออกรอบเมื่อเช้านี่ไปเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แล้วก็สิได้อยู่ถ้ามันเก็บหมดก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบโลครับ
อ่ะเฉพาะตอนแรกไหมครับ
ตอนแรกนี่ก็สิประมาณห้าสิบถึงหกสิบโลครับ
ห้าสิบหกสิบโลเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้นะครับโลงเดียวมันบ่ครับ
โลเดียวครับ
โอ้เช้าเก็บเจ็ดสิบครับตอนแรกอีกหกสิบโลห้าสิบหกสิบนะครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
กาตก ตกมือละร้อยกว่าโลนะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลก็คูณ คูณร้อยยี่สิบบาทไปนะครับ ผมว่าก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าตรง ครับก็เป็นตาเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ต้องมีความเข้าใจนะครับการดูแลรักษานะครับประมาณนี้ครับ รักษาความชื้นเนาะนะเนาะ
ครับผม
ครับผมพี่ๆน้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าโอ้มันจะคุ้มค่าบ่นะครับลงทุน
ค่ะเก็บไปโดนเบิ่ง
อ่าก้อนละสิบบาท ก้อนละสิบบาทต่อก้อน
มาเบิ่งนี่บ่าวโชคแม่อยากให้มาเบิ่งตอนอันนี้ปีกว่านี่มาเบิ่งนี่เบิ่งสภาพมันโลดนี่
อ่า อ่าครับผม อ่าพี่ๆน้องๆบางคนเพิ่นก็ว่าสิบบาทนี่เก็บได้เทื่อสองเทื่อกับเบิดนี่ครับ
เห็นว่าค่ะนี่อันนี้เห็นว่าค่ะจะว่ามันงวยว่าน่ะนี่เห็นว่านี่
เป็นปี ครับเป็นปีเลยนะครับพี่น้อง
ปีกว่าละค่ะนี่
ปีกว่าแล้วเพิ่นว่า
เสียดายแล้วก็เอาไว้
จนว่างวยทีมแล้วเพิ่นว่า
มาแรงก็ได้เก็บนี่ค่ะ
ครับมือแรงก็ได้เก็บแล้วเด้อพี่น้องนี่เป็นเงินเบิดนะครับโลละร้อยยี่สิบบาท
อย่าวางสั้นสี่ขอนี่ค่ะเบิ่งแน่
ตัวนี้มันงวยเมื่อเช้าเนาะ
มันลงแต่โดนแล้วมันก็เกินนี่นี่
<laughs> อ่านี่ครับโอ้ขึ้นคือเก่านะครับพี่น้องเป็นปีแล้วครับ อ่าฟังพุ่นกับมีเด้อพี่น้องเด้ออ่ามีคือกันนะครับ
มันกับพังจริงๆมันโดนค่ะมันทำเมื่ออายุไขมัน
อ่าฟัง อ่าครับผม
แต่ว่ามันยังเกิดเหตุเท่ากับโลละร้อยกว่าหุ่นเนาะค่ะ แท่งเอาไว้
อ่าครับ สำหรับแม่แม่คิดว่ามันคุ้มบ่ครับคุณแม่
เอาอาชีพหลักเลยค่ะ
แม่นอาชีพหลักเด้อบ่แม่นอาชีพเสริมนะครับเนี่ยอาชีพหลักเลยล่ะครับ
ทางหนาวนี่นี่ มันแตกมาทางนี้ค่ะทางหนาว
อ่า ครับข้างหลังก็ออกคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เป็นปีแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ
จะว่างไว้เบิดค่ะเนี่ย
อ่าแสดงให้เห็นว่า อ่าในการเฮ็ดเห็ดนะครับก็ขึ้นอยู่กับการผสมขี้เลื่อยเนาะ
จ้า
ผสมขี้เลื่อยผสมเชื้อนะครับถ้าเพิ่นเฮ็ดมาดีก็
อากาศเบิ่งอากาศดี
เก็บได้ดนครับ แล้วก็อากาศการรักษาความชื้นนะครับตรงนี้ตรงนี้เพิ่นจะลดน้ำทุกๆอ่าเช้าเที่ยงแลงเลยนะครับ
จ้าเสียง
อืมครับผม
ถ้าถ้ามือใหม่เข้าไปเฮ็ดนี่เอาเอาเอาจากฟาร์มนี่ไปนี่สิดูแลขั้นตอนจนหอดยามเปิดขายพุ่นเด้ค่ะ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยว
บ่ได้ว่าซื้อก้อนไปตั้งไว้แล้วแล้วเลยเด้
ครับก็ต้องดูแลแม่นบ่
จ้า
ดูแลให้ถูกต้อง
จ้าดูแลลูกฟาร์มให้ได้เบิดพร้อมพุ่นเด้
อืมครับครับครับอืมโอเคครับดีดีครับที่ผมมาเบิ่งนี่ผมมาหมองนี่นี่ถ้าว่าเก็บได้เป็นปีนี่ผมว่ามาตรฐานนะครับสำหรับในการเฮ็ดของเพิ่น
อ่า
เอาง่ายๆก้อนมีคุณภาพนะครับพี่น้อง อ่ะคุณแม่คุณแม่ตัวนี้แม่นบ่ครับที่ที่บอกว่าเก็บได้จากโลก่อนนี่
สองร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ครับโลกนี่เก็บได้สองร้อยห้าสิบโลนะครับ
แต่ว่าอบแล้วค่ะอบไปเช้า
อ่าตอนนี้คือเพิ่นขั้นตอนอบไว้นะครับ อ่าความหมายคือถ้าเฮาเก็บเห็ดไปแล้วเบิดแล้วแมันบ่
จ้าเบิดหน้าแรกรอบแรก
ครับเบิดหน้าแรกอ่าสมมุติว่าหน้าแรกครั้งแรกเลยเก็บปุ๊บนี่ได้สองร้อยกว่าโลนี่เฮา
จ้าอีกสามหมื่นค่ะสิเปิดอีก
เฮาก็จะนี่ครับจะมีดินนะครับปิดไว้ให้เบิดเลยนะครับ
ปิดอากาศได้เลยค่ะ
ปิดอากาศอ่ารดน้ำบ่คุณแม่
บ่ค่ะ
บ่รด
ค่ะสามหมื่นค่อยสิเปิด
อ๋อ นี่ครับกาปิดไว้เลยนะครับสามมือครับค่อยเปิดนะครับ มาที่นี่พ่อก่อนจะ อ่าก่อนที่จะเก็บนะครับ พี่น้องเพิ่นก็จะมานี่ครับเฮ็ดคือฟังนี่นะครับฟังที่พร้อมจะเฮ็ด
จ้าห้องเปิดออก
จะเก็บนะครับก็คือเพิ่นจะเปิดผ่าออกนะครับ อ่าเพิ่นจะเปิดผ่าออกแล้วก็รดน้ำเช้าเที่ยงแลงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อ่าครับผมรักษาความชื้นนะครับบอกยังไง อ่าครับผมมื้อนี้ครับโอ้ได้มีโอกาสมาอ่าเบิ่งงานนะครับเบิ่งงานอยู่ฟาร์มเห็ดของ อ่าบ้านบ่าวบอยหนองบัวนะครับ จะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ พี่น้องก็สนใจก็ เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นเฟซหรือเป็นอย่างคุณแม่
ของแม่เป็นเฟส
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวจะอ่าขึ้นอ่า เพิ่นว่า อ่าสามารถติดต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับ
คันลูกเต้าไปทำงานเมืองนอกก็เอาให้พ่อแม่เฮ็ดถ่าก็ได้จากสองสามโลงก็ได้เฮ็ดผู้เฒ่าบ่ ว่างงานเฒ่าว่างงานหลายก็บ่ดีก็มาเฮ็ดเอาแบบนี้ล่ะค่ะ
อ่าครับผมมื้อนี้ก็โอ้ได้ อ่ามีความรู้สาระประโยชน์หลายนะครับสำหรับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ครับผมขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
อ่าครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ของบ่าวบอยหนองบัวนะครับครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังแรงใจนะครับ อ่ามื้อนี้ก็พามาเบิ่งฟาร์มเห็ดนะครับผมก็คิดว่าในช่วงเวลาที่ เฮารอพักระยะยาวอยู่ที่สวนนะครับแบบผสมผสานนะครับถ้าเฮามีโรงเห็ดอยู่จัก โรงหนึ่งน้อยๆสักก้อนนะครับหรือสองโรง ผมว่าน่าจะดีนะครับผมก็เลยมาเบิ่งนะครับเพราะว่าอยู่นี่ผมเบิ่งแล้วผมก็เบิ่งมาหลายๆที่นะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเฮ็ดเห็ดนะครับผมก็เคยเอาไปลงแต่ลงแบบน้อยๆนะครับบ่ได้เฮ็ดแบบ เป็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมก็เลยมีความคิดว่าผมจะลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ครับก็จะ มาขอความรู้นำเพิ่นมาเอาก้อนนำเพิ่นแล้วก็ เบิ่งวิธีการดูแลนะครับแบบมืออาชีพนะครับจะเฮ็ดตามเพิ่นนะครับ เพื่อจะได้มีรายได้เป็นเพื่อว่าเป็นรายได้ประจำนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับสวัสดีครับ